สวัสดีครับผมยักษ์จิ๋วนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานเหล็กครับผม วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูของเล่นนะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งของเล่นที่ผมพูดได้เลยว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับผม นี่ให้ดูรอบๆเดี๋ยวแวะไปร้านพี่แก้วก่อนแล้วกันสวัสดีครับ โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยพี่ ไม่ได้มาเกือบ2 เดือนนะพี่
แล้วทำไมมาได้วันนี้
<laughs> วันนี้ว่างๆพี่อะไรพี่
วันนี้เห็นคนที่ไม่ได้มานานๆมากันทุกที
เอาเหรอ เป็นไงบ้างพี่ช่วงนี้
น้ำท่วมเหรอ
แถวแถวรัชดาน้ำไม่ท่วมนะพี่
แต่ก็ตกหนักนะ
ใช่ใช่เมื่อวานก็ตกหนักอยู่
เดี๋ยวไหม
<laughs> ผมก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยตื่นมาก็มานี่เลยเนี่ย ใช่ใช่ <laughs> มาเดินเล่นพี่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้หิ้วอะไรเพราะผมก็เริ่มทำงานแล้วไง
เอาเหรอ
ใช่ใช่
ทำงานแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วจะจบแล้วสิ
จบแล้วพี่
จบแล้วเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวผมรับปริญญาก็เดือนธันวาก็รับปริญญาแล้ว
เอาเหรอรับเร็วเหมือนกันนะ
ใช่ โอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นร้านพี่แก้วนะครับผมพอดีเป็น คนรู้จักกันนะก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้วแหละเรามาดูว่าร้านพี่แก้วมีของอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีนะครับนารูโตะนะเป็นพวกฟิกเกอร์ มีโยเกเลียนมีสลาม อันนี้เป็นพวกโคนัน แล้วก็อันนี้เป็นดาบพิฆาตอสูร นี่เขาจะมีราคาแปะอยู่นะเนี่ยตามตัวตามอะไรอย่างเงี้ย นี่อันนี้ก็ดราก้อนบอลครับผมดราก้อนบอลนี่โอ้โหเยอะมาก ดูดิ ชื่อปกติผมจะมาหิ้วของให้ลูกค้าที่นี่แต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้หิ้ว ขี้เกียจหิ้วมันปัญหาจุกจิกเยอะเบื่อ นะครับผม อ่ะ อันนี้เป็น จูจุสึไคเซ็นนะ นี่ ประมาณนี้ครับแล้วดูฝั่งนู้น ฝั่งนู้นไม่ได้ดู ชืบอ๋ออันนี้ก็เป็นดาบพิฆาตอสูรเหมือนกัน นี่ โอเคพี่แก้วเดี๋ยวผมแวะไปดูร้านอื่นกันนะเดี๋ยวผมมาครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไป ดูร้านประจำผมอีกร้านหนึ่งนะครับว่า มีของอะไรมาใหม่บ้างนะช่วงนี้ นี่ดูดิของเยอะมากที่นี่ใครที่มาสะพานเหล็กนะ ต้องเตรียมเงินมาประมาณสักขั้นต่ำนะ 5,000 น่ะ <laughs> ประมาณ 5,000 นะครับ หมดแน่นอน มีเท่าไหร่ก็หมดอะมาที่เนี่ย ก็จะมีตู้ของเล่นเยอะมากเลยนะ อ่ะถึงแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะที่ผมมาค่อนข้างบ่อยนะ มาดูโมเดลหน้าร้านครับจะเป็น เหยียบกล้องไม่ชัดเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นพวก Monster Hunter ครับ นี่ Monster Hunter นี่เพียบเลย เดี๋ยวไปดู Godzilla กัน โอ้โห เจอของดีครับ นี่ เป็นชิน Godzilla ที่เป็น Deforeal นะ แต่เป็นไซส์ใหญ่ โอ้ Rig version ทุกคน นี่ Rig version เปิดไฟได้ ราคา 14,000 ครับ 14,000 เดี๋ยวมาดูในตู้บ้างมีอะไรบ้าง ในตู้ผมว่าเหมือนเดิมนะ ในตู้ผมว่าเหมือนเดิม อันนี้เป็นพวกงาน soft แล้วข้างบนน่ะ เนี่ยงาน soft ชืบ ก็ เหมือนเดิมนะ ไม่ค่อยมีของมาเพิ่มนะ แต่ที่มันแบบน่าสนใจจริงจะเป็นตัวนี้ อีกกล่องหนึ่งแล้ววะ ดูหน่อยดิ ไม่รู้อะตัวอะไรวะ อันนี้ก็น่าสนนะ ถ้าใครเป็นสายชินก็อตซิลล่าเนี่ย ตัวนี้ก็ห้ามพลาดนะครับผม อันนี้ตัวอะไรเอ่ย มังกร โอเค เดี๋ยวมีอีกร้านหนึ่งเดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆไปดูนะ เป็นร้าน City Toy ซื้อของบ่อยอยู่เหมือนกันนะแต่ก่อน โอเค ไปดูเลย โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ขึ้นบันไดเลื่อนมาชั้น 4 นะครับผม จะเป็นร้านใหญ่สุดในนี้เลยนะ ร้าน Toy City เดี๋ยวพาไปดูว่า มีอะไรมาใหม่บ้างนะ ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็ถึงร้าน Toy City แล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่าเขามีอะไรมาใหม่บ้างนะ ที่เป็น Godzilla โอ้ นี่เลยครับผม อันนี้เป็น Godzilla งานของฮิยา toy นะฮิยา toy นี่มีเซลล์ด้วย ซื้อคู่ 3,200 ตัวค่อนข้างใหญ่นะ ตอนแรกดูใน IG ดูนึกว่าตัวเล็กไม่ตัวค่อนข้างใหญ่นะ จะเป็นเซตคู่กับคองนะนี่ โอ้น่าสนว่ะ 3,200 3,200 ก็ตกตัวละประมาณ 1,600 นะ ตัวละ 1,600 ก็น่าสนอยู่นะ เอ้ยเดี๋ยวว่าวันนี้ได้เสียตังค์แล้วแหละ ดู detail ครับ นี่ โอ้โห เป็นไง detail ใช้ได้นะ ถือว่าโอเคอยู่นะ ถึงตรงฟันมันจะไม่ค่อยสวยก็ตามนะ แต่ว่าแบบ detail โดยรวมอะ่ะ ถือโอเคนะ ตัวค่อนข้างใหญ่เลย น่าจะประมาณ 20 เซนนะ ส่วนคองก็สวยครับ นี่ ถ้าซื้อเดี่ยวก็1,600นะ ส่วนก็อดซิลล่าซื้อเดี่ยว1,700แต่ผมว่ายังไงก็ต้องซื้อคู่ว่ะ ไปยืนตัวเดียวมันเหงาๆนะ อันนี้ชินก็อดซิลล่าเป็นงาน soft นะ ตัวใหญ่ประมาณ25เซนนะครับผม นี่ ราคาอยู่ที่เห็นไหมวะ 2,300นะครับผม โอ้โห ส่วนของอื่นๆก็เหมือนเดิมนะ เท่าที่มาล่าสุดก็ประมาณเดือนที่แล้วได้นะครับ มาเช็คของมาอะไรดูก็เนี่ยเหมือนเดิม ไอ้พวกงานเนก้าก็ยังอยู่นะ นี่อันนี้ของเซกาเป็นเจ้า Godzilla Earth นะครับผมก็สวยดี รู้สึกเขาทำสีมาปะวะ แล้วก็มีคองงานของเซกาแล้วก็ เนก้าเนี่ยจะเป็นพวกจุดขยับส่วนเซกาเนี่ยจะเป็น figure นะ ก็มี Godzilla Burning ตรงนี้ มีมอทรามีคองอะไรเงี้ย แล้วก็นี่พวกก็อดซิลล่ายุคเฮเซละ ซาเฮเซมิเลเนียม อันนี้พวกยุคโชวะแล้วเนี่ย แต่พวกเนี้ยผมมีหมดแล้วแหละ ผมซื้อไปหมดแล้ว อันนี้ก็พวกงาน soft งาน soft หมดเลย ก็มีเยอะนะครับงาน soft นี่ โอ้ ตัวนี้น่ารักนะ ตัวนี้ เจ้าเฮโดราปะใช่ปะใช่ใช่เฮโดราสีชมพูเลยนะครับผมน่ารักน่ารักนะ ราคา1,800โอ้ my god ยิ่งสีสวยยิ่งแพงเฮโดราเนี่ย รู้สึก เดี๋ยวไปดูอีกตู้หนึ่ง ตู้นี้จะเป็นพวกก็อดซิลล่าเหมือนกัน แต่เป็นงาน soft หมดเลยนะ นี่มีไกกันไบโอเดนเต้ พวกเมกาก็อดซิลล่าอะไรพวกคีริวเนี่ยก็อดซิลล่าเอิร์ธนี่ แล้วมีชั้นบนอีกชั้นนู้นเลยสูงๆนะ พวกชินก็อดซิลล่า นู่นเลยโอ้โห แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกกาชาปองนะครับผม นี่ กาชาปองก็เหมือนเดิมนะ มีของเหมือนเดิมเลย เท่าที่มาหิ้วให้ลูกค้าล่าสุดก็มีของประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกเต่ากาเมล่าแล้ว นี่ อันนี้ก็จะเป็นพวกอะไรวะคาเมนไรเดอร์มาสไรเดอร์คาเมนไรเดอร์อะไรอย่างเงี้ย เป็นพวกงานฉากไดโอรามาเนี่ยครับงานฉากหมดเลย พวกเนี้ยงานฉากอุลตร้าแมนอะไรอย่างเงี้ยงานฉาก ถ้าใครไปมาแต่ผมว่าผมได้เสียตังค์ตัวนี้แน่เลย สวยดีสวยดี เฮ้ยคองฐานสวยนะ ดูฐานคองเลย เห็นปะสวยดีสวยดี ก็แบบ ว่ากูได้เสียตังค์แน่เลย เท่าไหร่นะ 3,200 ซื้อคู่เฮีย toy ว่ากูได้เสียตังค์คนนี้แหละ <laughs> โอเคมาดูนี้ก็เป็นพวก ซูเปอร์แมนไม่ใช่ <laughs> ซูเปอร์แมนก็เฮียแล้ว อุลตร้าแมนอุลตร้าแมนงาน soft ผมก็ไม่ค่อยเซียนอุลตร้าแมนหรอกผมไม่ค่อยรู้จักนะเพราะว่าตอนเด็กผมก็ไม่ค่อยได้ดูอุลตร้าแมน ไม่ค่อยเป็นแฟนอุลตร้าแมนเท่าไหร่แต่ผมว่ามันก็เท่ดี นะมีหลายตัวเลยพวกงาน soft นะ ประมาณนี้ครับผมอ่ะ นี่ก็เป็นพวกก็อดซิลล่ากาชปองนะอันนี้ก็เป็น ก็อตซิลล่าออติมา นะครับผม จาก Godzilla Singular Point ส่วนด้านล่างนี่ก็เป็นพวก ของ rare และของ rare อันนี้ก็เป็นตัวนี้ผมซื้อไปแล้ว นี่ซื้อไปแล้วก็อดซิลล่านี่ซื้อไปแล้ว อันนี้ก็เป็นพวก X Plus Studio ครับผม อ่ะ ของก็ยังอยู่นะตอนแรกผมนึกว่ามันจะไปแล้วยังอยู่ไม่มีใครซื้อสักที อันนี้ก็เป็น Godzilla vs Kong นะ Deforeal ใช่ ถ้าเป็นตัวจิ๋วๆหัวโตตัวเล็กเนี่ยเขาจะเรียก Deforeal ตัวนี้ Godzilla Millennium ก็สวยนะ ก็จะมีทั้ง Deforeal แล้วก็ซีรีส์ที่เป็น25เซนนะ นี่ถ้าใครมาก็สอยไปได้เลยเตรียมตังค์มาอย่างน้อย 20,000 นะครับผม <laughs> จริงๆมาที่เนี่ยหมดตูดบอกเลย โอเคเดี๋ยวไปดูตู้อื่นบ้างว่า เขามีอะไร มาเติมเดี๋ยวไปดูตู้ประจำผมนะตู้อีวาเกเลียน พาม นี่เลยครับผมอีวาเกเลียน ซาอุมโคคุนาเตโนชิโนโยนิ โอ้โห นี่โคตรเยอะ ก็จะเป็นพวก figure นะครับ figure โหตู้สูงจังวะ แล้วข้างบนอีกข้างบนนู้นเลยนะ ก็เป็นพวกงานพวกอิจิบังคุจินะ งานพวกงานจับฉลากอะไรอย่างเงี้ย นี่ อันนี้เขาจะวางของรวมๆกันหน่อยนะถ้าใครมาก็ต้องแบบ มาส่องเอาเองอ่ะมาค่อยๆส่องดูว่า มีตัวที่อยากได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วนี่รีบอร์นก็สวยไหม รีบอร์นช่วงนี้มีคนดูอยู่ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นพวก SD หัวโตตัวเล็ก ของก็จะวางรวมๆกันนะมีคุโรโกะไฮคิวอะไรเงี้ย อันนี้ก็น่าสะสมนะพวกตัวเล็ก นี่ แล้วก็ไปดูอีกตู้หนึ่ง อันนี้ก็เป็น figure สาวๆอนิเมะละ พวกเลม เรม มิคุอะไรอย่างเงี้ย ดูเรมดิ เรม อ๋อ ราคาก็ไม่ค่อยแพงนะ นี่ แล้วตรงนู้นข้างบนก็จะเป็นพวกคุโรโกะกับไฮคิวนะ ซึ่งผมก็เคยซื้อไปแล้ว ซื้อไปแล้วก็ขาย ซื้อแล้วก็ขายแบบ ซื้อมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รู้สึกยังไม่ค่อยโดนใจก็ขายไปนะ อ่ะ อันนี้ก็เป็น พวกดราก้อนบอล โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูอีกตู้หนึ่งว่า มีอะไรกันบ้างครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นพวกนักบอล ผมก็ไม่รู้จักหรอก ปกติไม่ค่อยดูบอล อ่ะ ถ้าใครมาก็สอยไปได้เลย ตัวเล็กๆนะครับผม มาดูตู้นี้ครับ ตู้นี้จะเป็นตู้ด้านหน้าของร้านนะ ก็เนี่ย มี พวกเขาเรียกว่าอะไรวะ My Hero Academia เนี่ยครับผมเนี่ย My Hero หมดเลย อู้สวยนะ ดูแบบมิโดริยะกับ อะไรวะ โทโดโรกิ ชุดใหม่ ก็มี เอนเดวา ประมาณนี้ครับผม อันนี้พวกจูจูสึละ นี่ โอ้ สวยนะ นี่งานจับฉลาก อ๋อ นี่เลยครับ หุยของแร่ โอ้ my god นี่ ยูจิโร่โห สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี เฮ้ย ทำไมราคาถูกจังวะ เดี๋ยว 590 ใช่เนี่ย ถูกเกิน เดี๋ยวว่าต้องโดนแล้วตัวเนี้ย โอ้โห ยูจิโร่ครับ นี่ แต่ผมไม่มีบากิว่ะ บากิไม่มีว่ะ เฮ้ย แต่ผมว่าผมต้องซื้อยูจิโร่แล้วแหละ จริงๆ ดาบพิฆาตอสูร ส่วนใหญ่ของที่นี่แต่ละร้านก็จะขายของคล้ายๆกันนะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นพวกมิคุ น้อง คือแบบ น้องแบบ ล่อตาล่อใจมาก จากเรื่องอะไรวะเนี่ย แล้วก็มีเลม ชึบ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพวกฟิกเกอร์สาวๆนะตู้นี้ก็จะเป็น ฟิกเกอร์สาวๆทั้งหมดเลยนะครับผม นี่ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกตู้หนึ่ง ตัวนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็จะเป็นของจาก Fate Zero นะก็ค่อนข้างหายากนะเพราะว่ามัน ไม่ค่อยมีใครเล่นนะ ก็เนี่ย Fate น่าจะ Fate หมดเลยปะโซนเนี้ย ไอตัวนี้ก็หายาก Berserker ปะใช่ปะ สวยสวย โอเคไปดูโซนด้านในว่า มีอะไรใหม่ๆมาเติมบ้างนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้ผมก็เดินมาอีกโซนหนึ่งนะจะเป็นโซนด้านในแล้ว เป็นโซนด้านในนี่เดี๋ยวให้ดูรอบๆชืบนี่ เดี๋ยวไปดูว่าโซนเนี้ยนะครับมีอะไรบ้างนะ แต่น่าจะเหมือนเดิมแหละมั้งเพราะว่าแต่ละตู้เนี่ยมันก็จะ ของคล้ายๆกันนะร้านนี้แบบว่า ก็จะมีแบบว่าตู้ฝากขายแล้วก็ตู้ของเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยโอ้ ไอรอนแมนครับนี่โหตัวโคตรใหญ่เดี๋ยวให้ดูพาม พาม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 ห้ามจับ <laughs> โอ้น่าจะเป็นสเกล1:1เลยปะเนี่ย น่าจะใหญ่กว่า1:1อีกนะ ดูตู้ดิมีอะไรบ้าง บางการ์ตูนบางเรื่องเนี่ยบางตัวเนี่ยผมก็ไม่รู้จักนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบเป็นคนที่ ดูอนิเมะตลอดเวลาอะไรขนาดนั้นนะครับผมทั้งดูหนัง ดูการ์ตูนก็แบบ ไม่ได้ดูทั้งวี่ทั้งวันไงแบบบางตัวไม่รู้จัก อันนี้ก็พอรู้จักพวกเลมจากรีซีโร่อะไรอย่างเงี้ยพอรู้จักแต่ถ้าแบบ เนี้ยไม่รู้จักแหละ ถ้าใครมา ร้าน Toy City นะครับผมก็แวะมาได้เลยของเพียบของโคตรเยอะบอกเลย ของเยอะจริงๆครับ อันนี้ก็จะเป็น พวกหัวโตตัวเล็ก ไฮคิวกับคุโรโกะ ก็ยังมีคนซื้อยังมีคนดูไฮคิวอยู่ไหมช่วงนี้แบบ ไม่ค่อยมีกระแสเลยนะไฮคิวเนี่ยเงียบมากเลยแต่การ์ตูนแม่งโคตรดังเลยตอนนั้นนะ แล้วมันอยู่ช่วงแบบที่แข่งโอลิมปิกด้วย ตอนนี้เงียบๆนะไฮคิว ไฮคิว ประมาณนี้ ตู้นี้ก็เป็นพวกอุลตร้าแมน ประมาณนี้ครับผมสำหรับโซนนี้นะ ของจะประมาณนี้ ผมแวะมาพามาดูตู้นี้ตู้นี้ก็จะเป็นพวกหัว พวกมาสไรเดอร์นะผมมาสไรเดอร์คาเมนไรเดอร์อะไรอย่างเงี้ยพวกไรเดอร์ทั้งหลายนะ ก็เป็นหัว นะผมใครเก็บงานหัวอยู่ก็ ต้องมาตู้นี้นะร้าน City Toy นี่แหละเอ้ย Toy City นั่นแหละ นี่ งานหัวเพียบเลยเนี่ยเดี๋ยวดูดิ เนี่ยตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้หรอก อันนี้ก็จะเป็นพวกตัวเล็กๆและตัวจิ๋วๆนะ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไล่ให้ดูเลย นี่ ของเยอะนะของเยอะมาก นี้มีพวกไอ้มดแดงอะไรอย่างเงี้ย ก็มีพวกแบบพวงกุญแจไอ้มดแดงเนี่ยครับผม อันนี้ก็จะเป็นของจากญี่ปุ่นหมดเลยนะไม่มีของจีนเลยร้านเนี้ย ญี่ปุ่น 100% ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูร้านอื่นบ้างนะว่าเขามีอะไรบ้างเพราะว่าที่เนี่ยมีหลายร้านเลย นะครับมีแบบมีเป็นร้อยอ่ะร้านเนี้ย คือแบบมันคือ โอ้คนเยอะ มันคือแหล่งขายโมเดลฟิกเกอร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะผมว่าไม่น่าจะมีที่ไหนที่ จะใหญ่ไปกว่าที่นี่แล้วจริงๆ ที่เนี่ยคือใหญ่สุดแล้ว แล้วก็มีฝั่งตรงข้ามจะเป็นตึกอเววันแต่ที่นั่นไม่ค่อยใหญ่มาก แต่ของเยอะเหมือนกันแต่ตึกจะเล็กกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมพามาดูร้านนี้ดีกว่า เนเวอร์แลนด์ครับผมเดี๋ยวไปดูกันของส่วนใหญ่เป็นของเนก้านะเดี๋ยวไปดูว่าเขามีอะไรบ้างนะครับผมนี่เดินมาแล้วก็เจอกับค้อนโยเนียนบัลเริ่ม <laughs> ดูดิ อันโคตรใหญ่ไปดูว่า ของเนก้ามีอะไรบ้างนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นพวก Predator แล้ว Predator โอ้ ของลดไปเยอะเหมือนกันนะ Predator เท่าที่มาเดือนที่แล้วเนี่ยของเต็มตู้อยู่เลย อันนี้จะหายไปบางตัวแล้ว Predator ผมก็ยังไม่ค่อยแบบอยากเก็บนะ Predator เพราะว่าคือแม่งมีหลายตัวไง แต่ละตัวดูราคาเลย ราคาไม่ค่อยแพงมากนะ 1,800 1,000 กว่าบาทประมาณนี้ 1,800 ถึง 2,000 แต่ด้วยความที่แม่งแบบมีจำนวนเยอะมากคือกว่าจะเก็บครบนี่แบบหมดเป็นแสนนะพูดเลย <laughs> ก็เลยแบบอุ้ยตัวนี้ลดราคาว่ะใช่ปะ หรือว่ามันสี่เอ๊ะมันตัวไหนวะ อ๋อกล่องแดงนึกว่ากล่องเขียว ว่ากล่องเขียวมัน 4,500 ที่แต่ว่าของไม่อยู่แล้ว หายไปแล้วนะไม่รู้ใครซื้อไป อันนี้เป็นไอตัว Ultimate Predator อ่ะที่โผล่มาภาค 4ปะ น่าจะภาค 4 นะ มานี้นะ Predator ก็จะมีพวกเอเลี่ยนด้วย เอเลี่ยนเนี่ยครับ Xenomorph อะไรอย่างเงี้ย อ่ะเขาก็จะรวมมาเลยนะ นี่ ก็จะมีหลายภาคนะ Predator เยอะมากครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นพวกโมเดลพวกแบบหนังสยองขวัญและ พวกแบบฮาโลวีน Friday the 13 อะไรอย่างเงี้ยพวกเจสันน่ะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นของงานเนก้าหมดเลยนะครับ อ่ะมีเจสันเดี๋ยวแสงสะท้อนมองไม่เห็น แสงมันจะสะท้อนหน่อยภาพมันก็ไม่ค่อยชัดนะเพราะว่ามันเป็นตู้กระจก อ่ะแล้วก็มีเฟรดดี้คูเกอร์อะไรอย่างเงี้ยราคา1,000 กว่าบาทก็ไม่แพงนะครับ นี่เจสันเยอะมาก มีทุกภาคเลยมีทุกภาค ถ้าใครแวะมาสะพานเหล็กก็ แวะมาที่เนเวอร์แลนด์นะครับผมชั้น 4 อันนี้โฆษณาให้ฟรีๆเลย จะได้ขายของกันได้เยอะๆ เพราะช่วงเนี้ยเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันเงียบๆนะ โอ้ยก็อดซิลล่าก็ขายไปเยอะอยู่นะ อันนี้ก็อตซิลล่าเนก้าเหมือนกัน อันนี้ตัว 2014 ราคา 2,500 แล้ววะ โอ้ราคาค่อนข้างโหดนะ เพราะว่ามันเริ่มหายากแล้ว นี่มันก็จะเป็นตัวนี้ อู้ตัวนี้ก็ราคาขึ้นครับ เจ้าก็อตซิลล่าปี 2019 เนี่ย เวอร์ชั่นปกติ ราคาขึ้นไป 3,800 แต่รู้สึกว่าร้าน Toy City จะราคาถูกกว่าหน่อยนะ ก็อดซิลล่าก็จะมีเนี่ยตัวเก่าๆก็มีนะ เนี่ยอย่างแบบ ก็อดซิลล่าปี 1964อ่ะก็ยังมีนะ อะไรเงี้ย บางตัวก็จะหายากหน่อยนะ อย่างตัวนี้ก็หายาก ไอตัว Godzilla GMK นะค่อนข้างหายากเลย เนี่ย 2,500 ก็ยังพอรับได้นะ ราคานี้ อันนี้ก็แรหน่อย เป็นอะไรวะ ไอตัว Godzilla Return ปะที่เป็นฉบับเกม ราคาที่ 4,500 ครับผม อันนี้ก็ฉบับ GMK เหมือนกัน แต่ว่าเป็น เวอร์ชัน Atomic Breath นะ จะเป็นครีบสีฟ้าตัวสีฟ้าๆนะ ประมาณนี้ แล้วดูตัวนี้หน่อย ตัวนี้ อันนี้จะเป็นแบบว่า Godzilla ปี 1954 ใช่ไหม จะเป็นเวอร์ชันเขียวๆนะ เขาเรียกเวอร์ชันอะไรวะ เวอร์ชันที่มันเป็นเกมอ่ะใช่ปะถ้าจำไม่ผิด แล้วนี้ก็จะเป็น figure แบบหนังผีแล้ว ไอ้พวกอิดอะไรเงี้ย แต่ผมว่าอิดแม่งกระจอกว่ะโดนด่าจนตาย ผีเหี้ยอะไรว่าโดนด่าจนตาย มีอยู่มึงตัวเดียวเนี่ยแหละ โดนลุมด่าจนตายเหี้ยโคตรโคตรเหี้ย <laughs> โคตรอนาถ แต่ figure สวยนะ สวยมากเลยดูดิ คือแบบ detail แม่ง เหมือนในหนังมาก นี่ มีเยอะครับ ตัวนี้ก็สวยเนี่ย นี่อันนี้จะเป็นแบบตัวขาปูนะ นี่เลย สวยครับ ผมชอบอะชอบดู figure ชอบอะไรอย่างเงี้ย มันเพลินดีอะรู้สึกมันเป็นแบบ คือแบบ this is my favorite อะ this is my hobby อะ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูร้านอื่นนะ ร้าน Neverland ก็จะมีของประมาณนี้นะครับผม ดูตู้นี้หน่อย อันนี้เป็นพวกซูเปอร์ฮีโร่แล้ว น่าจะเป็นพวกงาน Iron Studio ปะ หรือว่าไม่ใช่วะ ค่ายอะไรวะ ไม่รู้จักอะค่ายอะไรวะ ไม่รู้ อ่ะ detail ของ ตัว figure ก็จะประมาณนี้ ก็ถือว่าสวยอยู่นะ นี่ดู Punisher ซะก่อน เป็นไงโคตรเท่ เฮ้ราคาไม่แพงด้วย 2,000 กว่าบาท ความสูงเนี่ยประมาณ 30 เซนนะครับผม น่าจะเป็นสเกล 1:6 มั้ง ประมาณ 1:6 อ่ะ ก็มีหลายตัวนะครับผม ราคาก็ไม่แพง 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง นี่ดูแบทแมน แบทแมน ราชาแห่งก็อตแทมนะครับผมบรูซเวนนะ แน่นอนมีแบทแมนก็ต้องมีซูเปอร์แมนนะครับผม เนี่ยราคา 2,000 กว่าบาท ถูกมาก อ่ะ God of War นี่ อันนี้ Game of Thrones ก็จะประมาณนี้นะสำหรับของที่ร้าน Neverland นะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ โอ้ มีอีกสเกล1:1ปะเนี่ย โอ้ my god อุ้ยตัวโคตรใหญ่เลย น่าจะสูงประมาณ 190 ได้นะ 190 เซนนะ โอ้ตัวโคตรใหญ่ ดูดิ ตัวใหญ่จริง